สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทคนิคเด็กชงนะครับ ผมเมธนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อในเรื่องของเวลานะครับ เวลาส่งผลต่อรสชาติมากน้อยแค่ไหน ตอนที่เราสกัดกาแฟนะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะทดสอบกันโดยการดริปนะครับ โดยใช้เวลาสั้นกับยาวเนี่ยมันส่งผลต่อรสชาติมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เราจะใช้เครื่อง refractometer นะครับวัดค่าความเข้มข้นด้วยนะครับว่าความเข้มข้นต่างกันไหม หลังจากนั้นเนี่ยหลายคนก็อาจจะติดใจในเรื่องของการชงหรือว่าใช้มือเนี่ยมันก็คืออีกปัจจัยหนึ่งเราตัดในเรื่องของตรงนี้ไปโดยการที่เราเอากาแฟไปแช่เลย แล้วก็วัดความเข้มข้นนะครับ แล้วตอนหลังคลิปเนี่ยผมจะให้เทคนิคด้วยว่าทำยังไงให้เราควบคุมเวลาได้ เพื่อที่จะควบคุมรสชาติให้ดีที่สุดนะครับ ก่อนอื่นเลย วันนี้ผมจะใช้กาแฟของ Rico Slow Bar นะครับเป็นกาแฟเกรด specialtycoffee ก็จะมีมากกว่า สิบ ตัวให้ท่านเลือกเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจต้องการที่จะเอาเมล็ดกาแฟกลับไปชงที่บ้านชงที่หน้าร้านนะครับ สามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอฟแมนช็อป ดอท คอม ได้เลยนะครับ จะมีโปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ โปรโมชั่นจะมีโค้ดอยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ พิมพ์ว่า specialtycoffee นะครับ เอาโค้ดเนี้ยไปใส่ก่อนที่จะชำระเงินในเว็บไซต์นะครับ ก็จะได้ส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครที่สนใจก็เข้าไปได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท คอฟแมนช็อป ดอท คอม นะครับ โอเค เรามาต่อกันในเรื่องของเวลานะครับ ผมจะใช้วิธีการสกัดด้วยดริปละกันนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสองเหยือกนะครับ เหยือกหนึ่งจะเอาไว้สกัดโดยใช้เวลาที่เร็ว อีกเหยือกหนึ่งผมจะสกัดโดยใช้การชงที่ใช้เวลานานหน่อย เพื่อที่จะเปรียบเทียบทั้งสองอย่างเลย เราจะมาดูกันว่าเวลาเนี่ยมันส่งผลต่อรสชาติมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ผมจะใช้เครื่องวัดความเข้มข้นของกาแฟวัดด้วยว่าแก้วไหนมันเยอะกว่ากัน แล้วก็มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปครับ แล้วหลังจากนี้ผมจะมีเคล็ดลับบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดมันต่างกันขนาดนั้นแล้ว วิธีการควบคุมรสชาติจะทำได้ยังไงสำหรับการดริป ผมจะใช้ปัจจัยทุกอย่างเหมือนกันที่สุดยกเว้นเวลาและ agitation หรือว่าการวน เพราะว่าการวนของแก้วที่เวลาน้อยเนี่ยมันจะน้อยกว่าโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ปัจจัยแรกคือน้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนผมจะคุมไว้ที่ เก้าสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับด้วยกาต้มของ Hario นะครับทั้งสองตัวเลย แล้วก็ใช้เบอร์บดเบอร์เดียวกันบดโดย Ditic Lab Suite นะครับ เก้าสิบสามนะครับ ผมก็จะทำการ ล้างฟิลเตอร์ในปริมาณที่ใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ทิ้งน้ำนะครับที่ล้าง หลังจากน้ำทุกอย่างเดือดเรียบร้อย เราก็จะมาตวงกาแฟกัน ผมจะใช้กาแฟทดลองนะครับ ตัวเดียวกันจะเป็นอินโดนีเซียสุมาตรานะครับ ผมจะทำการตวงกาแฟทั้งหมด สี่สิบ กรัม ผมจะแบ่งเป็น สอง เหยือกนะครับ คือผมจะทำการบดครั้งเดียว แล้วก็ตวงปริมาณอีกทีหนึ่งตอนที่เราใส่ไปในตัว dripper เป็นลักษณะผงกาแฟ เพราะว่ามันจะทำให้มันนิ่งที่สุดนะครับ บดไปทีเดียวเลยนะครับ เบอร์เดียวกัน ใส่เข้าไป ยี่สิบกรัมทั้งสองเหยือกอย่างที่เล่นไปแก้วนี้ผมจะดริปให้เวลาที่สั้นลงนะครับจะอยู่ที่ประมาณสองนาทีนิดๆนะครับแก้วนี้จะคุมอยู่ที่ประมาณสามนาทีนะครับแล้วเราค่อยมาชิมและมาวัดความเข้มข้นกันผมจะใช้อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับกาแฟยี่สิบกรัมต่อน้ำสามร้อยเริ่มจับเวลาแก้วแรกครับบลูมสี่สิบกรัมเท่ากัน สามสิบวินาทีนะครับแล้วก็ลงต่อ อืม โอเคครับ สามร้อยเท่ากันนะครับ แก้วนี้หมดที่สองนาทีครึ่งนะครับ ผมดึงออกนะครับตอนสองนาทีครึ่ง ส่วนแก้วนี้ผมจะดึงออกตอนที่สามนาทีนะครับ สองนาทีครึ่งกับสามนาทีแค่สามสิบวินาทีจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อมาผมจะวัดยิวนะครับว่าได้ปริมาณเท่าไหร่ ที่ออกมาแก้ว A ได้ สองห้าสามจุดสี่ แก้ว B นะครับ สองห้าหนึ่งนะครับ เรายังวัดความเข้มข้นไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าอุณหภูมิมันยังร้อนอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะชิมก่อนแล้วกันนะครับวัดจากเซนซอรี่ก่อน แบ่งไว้วัด ที ดี เอส นะครับหรือความเข้มข้น แก้ว A นะครับลองชิม เทียบกันเลย จากการที่สัมผัสผมคิดว่าแก้ว B นะครับจะมีรสขมมากกว่าค่อนข้างเยอะเลย after taste ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเพราะว่ามันติดขมๆแห้งๆนะครับมีความฝาดที่ฉีกมาด้วยนะครับซึ่งแก้ว A เนี่ยจะมีความเป็นกรดที่สูงกว่ามีความสว่างของ acidity ที่เยอะกว่ามี body ที่นวลความฝาดไม่เยอะมากน่าค้นหามากกว่าครับอันนี้จาก sensory ของผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ sip ที่สองแก้วแรกยิ่งกรดมันยิ่งสว่างมากขึ้นแก้วที่สองผมรู้สึกว่ามันมีความขมออกมาเยอะขึ้นนะครับสรุปสั้นๆครับสำหรับ sensory test ความยาวในการสกัดเนี่ยอยู่ที่สามนาทีมีรสขมมากกว่ามีความฝาดของ body ที่เยอะกว่ามี acidity ที่ผมรู้สึกว่าทึบกว่าแก้วแรกแก้ว A เนี่ยผมรู้สึกว่ามี acidity ความเป็นกรดที่สูงกว่ามีความสว่าง body นวลดื่มง่าย after taste ดีไม่ติดขมมากแต่ก็มีเล็กน้อยสำหรับตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาดูความเข้มข้นกันบ้างนะครับ sensory ก็คือเวลาสองนาทีครึ่งคาดการณ์ว่าความเข้มข้นน้อยกว่า extraction percent หรือค่าการสกัดเนี่ยน้อยกว่าแก้วที่มีเวลาสกัดที่นานกว่าคือสามนาทีนะครับเรามาลองวัด ที ดี เอส กันครับผมจะใช้เครื่องเหมือนเดิมนะครับใครเคยดูคลิปผมนะครับผมจะใช้เครื่องตัวนี้ประจำ refractometer วัด ความเข้มข้นของกาแฟนะครับ สามารถวัดความเข้มข้นก่อน เสร็จแล้วเราเอามาคำนวณหาสูตรเพื่อที่จะวัด extraction percent ได้ด้วยนะครับ extraction percent คืออัตราการสกัดจากปริมาณกาแฟที่เราใช้ เราใช้กาแฟไป ยี่สิบ กรัม มันออกมากี่เปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบ กรัมนั้นนะครับ แก้ว A นะครับสองนาทีครึ่ง ที ดี เอส อยู่ที่เท่าไหร่ ผมจะกด สาม ครั้งนะครับ เพื่อความนิ่ง หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที ดี เอส ต่อมาครับ แก้ว B นะครับ อ่า หนึ่งจุดห้าสี่ ครับ สามสิบ วินาทีต่างกันจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ที ดี เอส ความเข้มข้นของแก้ว B จะเข้มข้นกว่าเล็กน้อย เดี๋ยวมาดู extraction percent กันบ้างนะครับ ผมจะใช้แอปพลิเคชันในการช่วยคำนวณนะครับ ใส่ค่าเข้าไป แก้ว A นะครับ extraction percent อยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า นะครับ แก้ว B นะครับ extraction percent อยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่งสาม ต่างกันตัวเลขมันดูไม่เยอะมาก แต่ว่าจากที่ผม taste เมื่อกี้มันค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตัวเลขห่างกันนิดเดียวแต่ว่า taste หรือว่ารสชาติของมันเนี่ยค่อนข้างต่างกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบอีกวิธีหนึ่งเพราะว่าดริปเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไปตามมือผมน้ำหนักมือนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการความนิ่งมากขึ้น เราจะทำการแช่กาแฟเลยนะครับแก้วสองใบนะครับ เหมือนเดิม อันนี้แก้ว A จะใช้เวลาสั้นในการสกัด แก้ว B จะใช้เวลานานในการสกัดนะครับ อันนี้ดูความชัดเจนไปเลยนะครับ ลองสัก สาม แล้วก็ สี่ นาทีนะครับ ห่างกัน หนึ่ง นาทีนะครับ ใช้กาแฟตัวเดียวกัน รอบนี้ผมขอเปลี่ยนกาแฟบ้างนะครับ เอาเป็น ปางขอน Honey Process นะครับ ตัวนี้ฉ่ำแน่นอน ใครสนใจกาแฟ Rico Slow Bar นะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ สามารถที่จะเข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอท coffman shop ดอท คอม แล้วก็พิมพ์โปรโมชั่นส่วนลดนะครับ specialtycoffee นะครับ เดี๋ยวจะใส่โค้ดด้านล่างไว้ให้นะครับ ก่อนจ่ายเงินนะครับ พิมพ์โปรโมชั่นนี้จะได้ลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีกาแฟให้เลือกหลากหลายตัวเลย บดนะครับ อืม กลิ่นแบบหวานมากครับ เหมือนเดิมนะครับ เราจะตวงเป็นลักษณะผงบดนะครับ ยี่สิบ กรัมนะครับ ต่อหนึ่งแก้ว เท่ากันเป๊ะๆเลยนะครับ สิบเก้าจุดแปด กรัมนะครับ สองแก้วเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำการวัดค่า ที ดี เอส หลังจากแช่เสร็จแล้วผมจะรีบกรองด้วยตัว dripper ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเป็นกาแฟแช่มันจะมีในเรื่องของการแบ่งชั้นของตัวน้ำกาแฟนะครับ เวลาวัด ที ดี เอส ความแม่นยำมันจะต่ำนะครับ ต้องการความแม่นยำที่มากที่สุดนะครับ น้ำอุณหภูมิเท่าเดิมนะครับ เก้าสิบสาม องศา พร้อมแล้วผมจะใส่ปริมาณน้ำเท่ากันกด start นะครับ เทน้ำเข้าไป สองร้อย นะครับ สองร้อยเท่ากันนะครับ ทีนี้เรารอนะครับ แก้วแรกจะรอถึงสามนาที แก้วที่สองจะรอถึงสี่นาทีนะครับ เพื่อความรวดเร็วตอนกรอง ผมจะทำการทับฟิลเตอร์แล้วก็ล้างตัวกระดาษรอไว้เลย เพื่อความแม่นยำผมจะทำการเบรกเหมือนกันทั้งสองอันนะครับ คือปัดหน้ากาแฟสามครั้ง แล้วก็เทใส่ตัว dripper เลยนะครับสามนาทีเป๊ะนะครับ ปึ้ง หนึ่ง สอง สามนะครับ เท อันนี้สี่นาทีนะครับ เราได้มาหนึ่งแก้วแล้วใช้เวลาสามนาทีในการแช่นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูค่า ที ดี เอส กันนะครับแก้ว B เรียบร้อยนะครับสี่นาทีเดี๋ยวผมแบ่งน้ำไว้เพื่อที่จะวัด ที ดี เอส หรือความเข้มข้นของกาแฟนะครับ เทเพื่อชิมนะครับ อันนี้จะค่อนข้างชัดชัดกว่าเมื่อกี้เพราะความเข้มข้นของตอน drip เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ต่างกันมากแต่ว่า taste หรือรสชาติมันฉีกกันแต่อันนี้มันความเข้มข้นก็ไม่เหมือนกันเลยแก้วแรกผมรู้สึกว่ามันอ่อนกว่าแก้วที่สองนะครับชัดเจนเลยถ้าให้เดา ที ดี เอส น่าจะห่างกันพอสมควรน่าจะห่างกว่าตอน drip เมื่อกี้นะครับแล้วก็เรื่องของรสชาตินะครับผมรู้สึกว่า acidity แก้ว A ที่มีเวลาใช้เวลาน้อยเนี่ยค่อนข้างพุ่งเลยอย่างเห็นได้ชัด อืมแก้วที่สองมีความหวานสูงกว่ามีความ balance ของ acidity ที่ดีกว่าแก้วแรกเนี่ยมันจะพุ่งมันจะแหลมๆเหมือนเราสกัดอ่อนอ่อนไปสำหรับกาแฟตัวนี้นะครับส่วนแก้ว B เนี่ยเวลาเราสกัดดีแล้วกาแฟตัวนี้ผมรู้สึกเหมือนมีความเป็น floral ด้วยเหมือนดอกมะลินะครับคล้ายๆตอนเราหุงข้าวหอมมะลิแล้วก็มีกลิ่นข้าวหอมมะลิด้วยนะครับแล้วก็มีกลิ่นมะลิลอยเบาๆมีความเป็นกรดเหมือนแอปเปิลนะครับ malic นะครับค่อนข้าง balance เลยสำหรับการสกัดแบบนี้ในกาแฟตัวนี้นะครับทีนี้อุณหภูมิมันเริ่ม drop แล้วเดี๋ยวเรามาลองวัดค่าความเข้มข้นกันนะครับสรุปการชิม sensory แก้ว B สกัดออกมาแล้วมีความ balance มากกว่าสำหรับกาแฟตัวนี้แช่เวลาที่สี่นาทีสามนาทีจะมีความเป็นกรดที่พุ่งมากนะครับในเรื่องของความเข้มข้นจากที่ผมสัมผัสเวลาน้อยเนี่ยจะอ่อนกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยสำหรับวิธีนี้นะครับทีนี้เรามาดูในเชิงวิทยาศาสตร์กันบ้างว่าความเข้มข้นมันห่างกันจริงหรือเปล่านะครับ แก้ว A ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับค่อนข้างห่างจากการดริปเมื่อกี้เพราะว่าเราใช้อัตราส่วนที่ต่างกันอัตราส่วนของดริปเมื่อกี้ผมใช้หนึ่งต่อสิบห้าแต่อัตราส่วนของการแช่ครั้งนี้ผมใช้อัตราส่วนที่หนึ่งต่อสิบกาแฟหนึ่งส่วนต่อน้ำสิบส่วนนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ ที ดี เอส มันสูงกว่าเมื่อกี้อย่างเห็นได้ชัดแต่ทีนี้พอเรามาเทียบสองแก้วนี้แล้วครับเป็นยังไงแก้วแรกนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับต่อมา แก้ว B ใช้เวลาสกัดสี่นาทีบ้าง โอเคแก้ว B นะครับความเข้มข้นอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะครับในเชิงตัวเลข ห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์เก้า อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง ประมาณนี้ครับค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับค่า ที ดี เอส ที่ห่างกันในระดับนี้นะครับสรุปตัวเลขกับเซนซอรี่ที่ผมได้นะครับสอดคล้องกันนะครับแก้ว B มีความเข้มข้นเยอะกว่าแก้ว A นะครับทีนี้พอเรารู้อย่างนี้แล้วผมก็อยากจะแนะนำให้เราควบคุมเวลาด้วยเวลาไม่ว่าเราจะดริปหรือทำการ French press ชงกาแฟทุกชนิดเลยเวลามีผลสำคัญต่อรสชาติกาแฟนะครับทีนี้ผมมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เรียกว่าเป็นเทคนิคสำคัญเลยดีกว่าในการที่จะควบคุมเวลาให้ได้ในการดริปกาแฟนะครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับระหว่างรอต้มน้ำนะครับใครที่ยังไม่มีตัวเครื่องชั่งตัวนี้นะครับสามารถที่จะช้อปปิ้งได้ที่เว็บเดิมเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คอฟแมนช็อป ดอท คอม ตัวนี้สามารถที่จะปรับ unit ได้เลือกหน่วยเป็น เอ็ม แอล เป็นกรัมเป็นออนนะครับสามารถปรับได้แล้วก็ตัวเลขจะมีเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งให้ด้วยนะครับค่อนข้างดีเลยส่วนตัวผมชอบมากในคุณภาพและก็ราคาเนี่ยจะหายากในตลาดเพราะว่าคุณภาพมันค่อนข้างที่จะนิ่งมากตัวเลขมันจะไม่ไหลนะครับค่อนข้างแม่นยำพับกระดาษนะครับเหมือนเดิม เทคนิคนี้คือการควบคุมเวลานะครับเวลาเราดริปกาแฟเราจะควบคุมเวลาโดยการแบ่งการเทนะครับอันนี้คือเทคนิคที่ผมใช้ยกตัวอย่างเช่นเรามีน้ำอยู่สามร้อยกรัมเราจะแบ่งการเทกี่ครั้งและครั้งละกี่กรัมเอาเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำแล้วกันผมใช้น้ำทั้งหมดสองร้อยสิบกรัมสองร้อยสิบกรัมนี้ผมจะแบ่งการเทเป็นห้าครั้งครั้งแรกสามสิบ มิลลิลิตร ครั้งต่อไปเหลืออีกสี่ครั้งผมแบ่งครั้งละสี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับวิธีการแบบนี้นะครับมันจะห่างกันสามสิบวินาทีต่อหนึ่งครั้งเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับถ้าเกิดเราทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะควบคุมเวลาได้นิ่งขึ้นนะครับผมจะทำทั้งสองเหยือกนี้เหมือนกันเลยแล้วเราลองมาวัดดูว่าทุกอย่างจะใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เทคนิคนี้แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการแช่เป็นกาแฟ French press จะง่ายมากก็คือแค่เวลาที่เรากดและเวลาที่เรานำกาแฟ รินออกมานะครับ คือการที่เราชงลักษณะ French press หรือกาแฟแช่เนี่ยตราบใดที่น้ำยังอยู่กับผงกาแฟ มันก็ยังมีการสกัดไปเรื่อยๆ ผมแนะนำว่าถ้าเราชอบรสชาติไหนแล้ว ให้เราจำเวลาที่เรานำน้ำออกจากผงกาแฟให้ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราแช่ที่ สี่ นาที แล้วเรารินเรากดเรานำออกที่ ห้า นาทีอ่าประมาณนี้ แต่ส่วนตัว French press ที่ผมชอบใช้คือผมจะแช่ สี่ นาที แล้วก็รอ สองถึงสาม นาที เพราะว่าผมจะให้ตัวพวกผงเศษผงเศษอะไรมันตกลงไปข้างล่างก่อน เพราะ French press เนี่ยตัวฟิลเตอร์มันเป็นสแตนเลสนะครับ อันนั้นคือเทคนิค French press ในการที่จะควบคุมรสชาติให้ได้ แล้วก็เรื่องของการคนด้วย French press ก็สำคัญ แต่ตอนนี้เราพูดถึงเวลาก่อนนะ มาผมขอใช้กาแฟตัวอื่นบ้างนะครับ ครั้งนี้ผมจะใช้กาแฟเอธิโอเปียนะครับของ Ricco Slow Bar Ricco Slow Bar ก็จะมีกาแฟเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีให้เลือกเป็น สิบ ตัวแล้วนะครับ ใครที่สนใจกาแฟคุณภาพสูงนะครับ specialtycoffee จากเราสามารถช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท coffman shop ดอท คอม นะครับ แล้วใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่เท่านั้นนะครับ สามารถที่จะนำโค้ด specialtycoffee จะมีโค้ดให้ข้างล่างนะครับนำไปใส่ในช่องก่อนที่จะชำระเงินในเว็บไซต์นะครับ จะได้ส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ ตัวกาแฟนะครับผมจะใช้เหยือกละ สิบห้า กรัมนะครับ ผมก็จะบด สามสิบ ไปเลยนะครับ กลิ่นเอกลักษณ์ของเอธิโอเปียนะครับก็จะเป็น floral นะครับจะมีกลิ่นพวก jasmine ดอกมะลิ บางที่ก็จะเป็นโทนแบบลาเวนเดอร์เป็นเบอร์กามอตเลยก็มีนะครับอันนี้ผมจะเป็นเบอร์รี่มี tropical fruit คล้ายๆ mango นะครับนั่นคือเรื่องของ fragrance นะครับ ผมจะใช้น้ำในปริมาณที่เท่ากันในการล้างฟิลเตอร์เหมือนเดิมนะครับ แบ่งใส่นะครับเหยือกละ สิบห้า กรัมนะครับ เท่ากันนะครับสอง อันพร้อมแล้วผมก็จะเคลียร์ค่าทุกอย่างเพื่อที่จะพร้อมในการดริปนะครับใช้น้ำเท่าเดิมนะครับเก้าสิบสามองศาเซลเซียสนะครับวิธีการแบ่งการเทของผมครั้งแรกนะครับอย่างที่กล่าวไป สามสิบ อ่า ครั้งที่สองก็สามสิบนะครับ ครั้งที่สองผมจะรินอีกสี่สิบห้าในเวลาที่ ศูนย์จุดสามหนึ่ง วินาทีอ่าฟึบสี่สิบห้า ก็เป็นเจ็ดสิบห้านะครับ สามสิบบวกสี่สิบห้าคือเจ็ดสิบห้านะครับ จริงๆแล้วเราใช้วิธีการจำตัวเลขที่บวกไปแล้วก็จะง่ายกว่าอย่างผม สามสิบ สี่ห้า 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 ผมก็จะจำ สามสิบ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างงี้นะครับอ่าต่อไปก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งนาทีหนึ่งวินะครับ เราก็จะเทลงไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งนาทีสามสิบเอ็ดวิ เทจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าครับ แล้วก็สองนาทีคือครั้งสุดท้ายครั้งที่ห้านะครับก็จะเทจนถึงสองร้อยสิบ นะครับ โอเคถ้าเกิดว่าเราทำลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาน้ำไหลหมดเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากเลยเนี่ยเริ่มติ้งติ้งติ้งละผมเอาออกที่สามนาทีนะครับแห้งสนิทเลยนะครับ สามนาทีแก้วแรกนะครับแก้วที่สองสังเกตนะครับสามนาทีแห้งสนิทนะครับจากวิธีการทำแล้วเห็นภาพกันแล้วใช่ไหมครับว่าเราบังคับอัตราการไหลของน้ำนั่นแปลว่าเราสามารถบังคับเวลาการสกัดได้ดีขึ้นนะครับทีนี้ไม่จำเป็นจะต้องฟิกว่าจะต้องเทปริมาณเท่านี้อันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้บ่อยนะครับทุกท่านก็สามารถหาสูตรเองได้ครับสมมติว่าเราอยากดื่มหลายคนมากขึ้นอยากจะเอาไปเสิร์ฟหน้าร้านที่มีปริมาณมากขึ้นเราก็คิดจากสามร้อยกรัมก็ได้สามร้อยมิลลิลิตร ว่าเราจะแบ่งครั้งละเท่าไหร่แต่ผมแนะนำว่าครั้งแรกควรจะอยู่ที่เท่าตัวของปริมาณกาแฟส่วนใหญ่ก็จะประมาณ สามสิบถึงห้าสิบมิลลิลิตร ตอน bloom นะครับตอนครั้งแรกต่อมานะครับจะวัด extraction percent เราก็ต้องรู้ yield หรือว่าผลลัพธ์ที่ออกมาก่อนก็แรกนะครับ หนึ่งเจ็ดห้าจุดสาม หนึ่งเจ็ดสี่นะครับ ห่างกันเล็กน้อยห่างกันหนึ่งกรัมนะครับประมาณผมก็จะแบ่งเอาไว้วัด ที ดี เอส นะครับก็แบ่งชิมเลยอันนี้คือเราใช้สูตรเดียวกันเวลาการสกัดเท่ากันจะเหมือนกันหรือเปล่า เรียกว่าใกล้เคียงมากๆแต่ไม่ได้เหมือนซะทีเดียวต้องยอมรับว่าไม่ได้เหมือนซะทีเดียวอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอุณหภูมิของน้ำหรือมือของผมที่เปลี่ยนไปตอนที่เราเทเล็กน้อยทำให้แก้วที่สองรู้สึกว่ามีความอ่อนโยนกว่าแก้วแรกเล็กน้อยเล็กนิดเดียวแทบจะไม่รู้สึกเลยแต่ว่าความเป็นกรดสว่างเหมือนกันเลยแก้วนี้ก็สว่างแต่ว่าอาจจะมีความหนักแน่นหวานนิดเล็กน้อยนะครับเรียกว่าวิธีนี้รสชาติจะเพี้ยนน้อยกว่าการที่เราไม่ได้ควบคุมเวลานะครับการที่เราไม่ได้ควบคุมเวลาเนี่ยซิปแรกนี่คือชัดเจนเลยอย่างที่ทำไปเมื่อต้นคลิปนะครับแต่คลิปนี้มันแทบไม่ต่างกัน เอธิโอเปียตัวนี้ผมรู้สึกเหมือนมี tropical fruit กับเบอร์รี่เหมือนกับที่ผมได้กลิ่นตอนที่เป็น fragrance นะครับก็จะมีคล้ายๆเหมือน mango เหมือนบลูเบอร์รี่มี floral เป็น jasmine ครับ aftertaste ก็ค่อนข้างนานอยู่อาจจะต้องสกัดให้น้อยกว่านี้นิดนึงถ้าเกิดเป็นผมนะผมจะปรับสูตรอาจจะต้องปรับเบอร์บดให้น้อยลงอยากจะให้เวลามันจบสักสองนาทีสี่สิบวินาทีอาจจะดีขึ้นหรือสองนาทีห้าสิบถ้าเกิดอยากลองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นกับรสชาติแล้วก็เล่นกับปัจจัยอื่นเอานะครับแต่วันนี้เรามาพูดถึงเวลาสรุปสำหรับการชิมนะครับใกล้เคียงกันมากๆเลยที่สุดละในวันนี้ที่เราทำมาเพราะว่าเราควบคุมอัตราการไหลของน้ำโดยการแบ่งการเททีนี้เรามาดูว่าตัวเลขมันจะโชว์เหมือนกับที่เราสัมผัสหรือเปล่านะครับ แก้วแรก หนึ่งจุดห้าเจ็ด นะครับ แก้วที่สองนะครับ หนึ่งจุดห้าหก นะครับแก้วที่สอง โอเคตัวเลขก็โชว์ว่ามันใกล้เคียงกันมากๆเลยห่างกันแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที ดี เอส นะครับก็คือแก้ว B หรือแก้วที่สองเนี่ยมีความเข้มข้นที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที ดี เอส เดี๋ยวเรามาลองวัดค่า extraction percent กันบ้างนะครับจากที่เราวัด ที ดี เอส กับ Hue ไปเมื่อกี้นะครับแก้ว A นะครับ ได้ extraction percent ที่ สิบเก้าจุดศูนย์แปด นะครับ ต่อมาแก้ว B นะครับ แก้ว B ได้ สิบแปดจุดแปดห้า นะครับ ห่างกันเล็กน้อยมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับการที่เราควบคุมอัตราการไหลของน้ำหรือมือเราได้นะครับก็จะทำให้รสชาติความเข้มข้นไม่ห่างกันจนเกินไปนะเวลาเราหาสูตรได้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำสูตรเนี่ยซ้ำๆโดยให้รสชาติมันใกล้เคียงกับเดิมได้มากที่สุดนะครับอันนี้เป็นวิธีการควบคุมคุณภาพโดยเราควบคุมเวลาในการสกัดนะครับใครที่มีร้านอยู่แล้วเปิดร้าน slow bar หรือมีดริปที่หน้าร้านเราสามารถให้บาริสต้าควบคุมจำนวนครั้งในการเทแล้วก็ดูในเรื่องของเวลาให้มันอยู่ในจุดจุดเดิมตามสูตรที่เราคิดไว้ตอนที่เราได้กาแฟมาใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับที่ผมให้ในวันนี้นะครับท่านใดมีคำถามสามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนะครับถามมาได้เลยนะครับผมจะตอบทุกๆคำถามเลยสำหรับท่านใดที่ต้องการเมล็ดกาแฟกลับไปใช้ที่บ้านต้องการซื้ออุปกรณ์กาแฟดริปนะครับสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท coffman shop ดอท คอม นะครับแล้วก็ใครที่ต้องการที่จะได้ส่วนลดสำหรับกาแฟนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์โค้ดนะครับ specialtycoffee นะครับผมจะใส่โค้ดไว้ด้านล่างนี้ครับก็คือก๊อปแล้วก็นำไปใส่ก่อนที่จะชำระเงินนะครับมันจะมีช่องใส่โค้ดอยู่ก็จะได้รับส่วนลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ